ไม่ได้ทำแอมเวย์นะคะหยุดแอมเวย์ไม่ชวนคนเนาะไม่คุยกับใครเรื่องธุรกิจแอมเวย์หยุดไปไม่ใช่แค่เดือน2เดือนนะคะหยุดเป็นปีๆเลยนะคะประมาณ 3-4 ปีได้หรือ5ปีเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ยังได้เงินจากแอมเวย์ค่ะ โอ้โหว้าวไหมคะอันนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันทำให้ยืนยันได้เลยว่าเราสามารถเนี่ยฝากชีวิตได้กับแอมเวย์ได้เลยนะก็คือว่าเราสามารถทำสำเร็จได้แล้วเนี่ยรายได้เนี่ยให้เราได้จริงนะคะก็เลยเป็นเรียกว่า Happy Life with Amway จริงๆและที่สำคัญเงินในแอมเวย์ค่ะ <coughs> เงินในแอมเวย์ที่ให้เราเนี่ยนะคะมันไร้ภาระไร้ความกังวลในช่วงที่ภูริตาทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมีความกังวลนะหลายๆคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยต้องมีความกังวลแน่นอนเนาะสำหรับตัวภูริตาเองก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเรื่องรายรับเนาะรายรับมันจะดีหรือจะน้อยเนี่ยก็กังวลใช่ไหมคะแล้วก็สภาพเศรษฐกิจก็มีผลใช่ไหมคะแล้วบางอย่างวันนี้ฝนตกใครอยู่ในบ้าน พื้นที่ฝนตกบ้างคะยกมือหน่อยนิดนึงดีไหมคะเพื่อนกัน เนี่ยเพิ่งหยุดไปเองนะคะภูริตาทำธุรกิจร้านอาหารนะคะก็มีความกังวลมากเมื่อไหร่ที่ฟ้าฝนจะมาเนี่ยเราเริ่มรู้สึกไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจฝนด้วยนะคะ เพราะอะไรถ้าตกในช่วงที่เรากำลังขายของเนี่ยมีผลกระทบเนาะเพราะว่าลูกค้าก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านเนาะดังนั้นน่ะก็มีความสุขแบบสุขๆดิบๆไหมคะ นะแต่ว่าวันนี้ <coughs> Happy Life ใน Amway นะคะบอกได้เลยภาระความกังวลตรงนั้นไม่มีนะ ภูริตาเลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ <coughs> ขออภัย <coughs> อยากชวนทุกคนนะคะ มาทำ Amway ให้สำเร็จนะคะให้มีความสุขด้วยกันนะคะทำอะไรบ้างค่ะ ชวนค่ะ2เรื่องนะคะ2เรื่องก็คือการตัดสินใจกับการลงมือทำนะคะการตัดสินใจเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ผ่านการตัดสินใจมากันแล้วนะคะแล้วอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของการตัดสินใจมาแล้วด้วยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยในห้องเนี้ยน่าจะตัดสินใจมาแล้วอย่างแรกคือตัดสินใจอะไรอยู่คะสมัครแล้วนะคะเป็นนักธุรกิจแอมเวย์แล้ว หลายๆคนบางคนอาจจะตัดสินใจทำแล้วด้วยใช่ไหมคะตัดสินใจลงมือทำแล้วด้วยแล้วหลายคนก็อาจจะตัดสินใจสำเร็จแล้วก็สำเร็จแล้วได้ด้วยนะคะแต่วันนี้ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่สำเร็จแล้วอยากสำเร็จนะคะภูริตาก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนน่ะอยากมาเล่าอะค่ะว่าวันนี้ถ้าเราจะตัดสินใจให้สำเร็จเนี่ยตัดสินใจสำเร็จทีเดียวไปเลยนะคะให้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นให้ได้จริงๆนะคะนี่เรื่องที่หนึ่งนะชวนตัดสินใจให้สำเร็จนะคะแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ การลงมือทำงานที่จำเป็นที่ต้องทำเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะงานแอมเวย์มีไม่เยอะค่ะแต่หลายๆคนยังให้ความสำคัญยังไม่ถูกจุดนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวภูริตาจะเล่าให้ฟังว่าความสำคัญในการทำธุรกิจแอมเวย์การลงมือทำที่จำเป็นมันมีอะไรบ้างนะคะอ่ะมาอย่างแรกก่อนข้อที่หนึ่ง ชวนให้ตัดสินใจสำเร็จ อย่างอะไรบ้างนะคะ วันนี้เป้าหมายสั้นๆเลยวิตาอยากชวนให้ทุกคนเนี่ยภายใน1ปีเนี่ย นะคะภายใน1ปีในระยะ2เดือนถึง1ปีหรือ3เดือนหรือภายในปีนี้ค่ะความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ลองเลือกดูได้เลยนะคะอย่างแรกเลยใครอยากจะมีเป้าหมายที่จะทำ10 member หรือ10 ABO นะคะลองตั้งเป้าหมายแล้วลองทำให้มันสำเร็จภายใน2เดือนดู3เดือนดูนะคะ สำเร็จจริงๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่ตัดสินใจนะหรือว่าคิดว่าตัดสินใจนะเหมือนพี่ต้นเคยพูดนะว่าการตัดสินใจเราคิดว่าเราตัดสินใจจริงๆแล้วมันจะไม่เกิดความสำเร็จเนี่ยแสดงว่าอะไรคะมันแค่ตัดสินใจแค่คิดเฉยๆเนาะดังนั้นวันนี้นะลองเลือกดูค่ะทำอะไรได้ดีบ้างในการตัดสินใจนี้นะ 10M 10 ABO ดีไหมหรือจะเป็น Pacesetter ทุกเดือนนะคะซึ่งใน Core 7นะคะเราควรทำนะข้อนี้ Pacesetter ทุกเดือนนะคะหรือจะเป็น BF นะคะ คนที่เริ่มเป็น BF 9% 12% นี่เงินเริ่มมาแล้วนะคะมาประมาณสัก 8,000 ถึง 15,000 พอไหวไหมคะเริ่มเงินอีกกระเป๋าหนึ่งเบาๆเล็กๆนะเราสามารถตั้งเป้าหมายเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะภายในเดือนหน้าหรือเดือนนี้ก็ยังได้นะคะหรือขั้นต่อไปนะคะเป็น BB นะคะ BB นี่เงินเริ่มเยอะแล้วนะ 15% ถึง 18% เนี่ยระดับผู้จัดการได้เลยนะคะประมาณรายรับที่ต้องได้เนี่ยประมาณ 25,000 ถึง 60,000 เลยนะคะโอ้โหว้าวไหมผู้จัดการวันหนึ่งที่เราไปทำงานประจำปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะไปสมัครงานแล้วทำเป็นผู้จัดการนี้โอ้โหใช้ระยะเวลานานมากๆนะแต่เราสามารถทำได้ภายในเดือนหรือภายในปีได้เลยนะคะแล้วก็ Silver นะคะ 21% อันนี้เงินเยอะมากๆเลยนะคะถ้าในลักษณะของถ้าทำธุรกิจอย่างภูริตาเนี่ยทำนะคะที่เราจะได้เงิน Silver เนี่ยตอนนี้เขาได้ประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะเราต้องใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยต้องใช้เงินเป็นหลักล้านนะคะแต่เงินในแอมเวย์ในการลงทุนนี่แค่หลักร้อยหลักพันเองนะคะ แพลทินัมนะเป้าหมายแพลทินัมไปไหนคะไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยนอกจากที่เราจะได้เงินแล้วนะเรายังได้เที่ยวด้วยเที่ยวที่นี้นะเที่ยวสิงคโปร์ไม่ได้เที่ยวในบ้านในประเทศไทยนะซึ่งระดับในความสำเร็จที่ผ่านมาค่ะเราเที่ยวแค่ในประเทศไทยเองเนาะแต่รอบนี้นะโหทุกคนสามารถไปสิงคโปร์ได้ใครอยากไปบ้างคะเนี่ย ใครอยากไปบ้าง กดเลขหนึ่งกดหัวใจมาหน่อยได้ไหมโอ้โหขอกำลังใจหน่อยสิ นี่คุยไปไอไปนะเนี่ย I love you ทุกคนนะเนี่ยอยากตั้งใจมาพูดนะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ แล้วสุดท้ายนะเป้าหมายไปอัมสเตอร์ดัมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก็อัมสเตอร์ดัมที่เราวางเป้าหมายกันเราสามารถทำได้เช่นเดียวกันคือภายใน1ปีเนี่ยนะคะหรือระยะเวลาที่เราทำงานกันถ้าเราตัดสินใจสำเร็จเนี่ยเราสามารถอาชีพได้ทุกตำแหน่งในบอร์ดที่ภูริตาพูดขึ้นมาเลยนะคะหรือนอกเหนือจากนี้อื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถอาชีพได้เราอาจจะตั้งเป้าหมายที่เราอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ก่อนปีใหม่ อันนี้ก็สำเร็จจริงๆนะดังนั้นการตัดสินใจสำเร็จเนี่ยอยากให้มีในใจทุกคนจริงๆว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้นะคะว่าเราจะเป็น BB ก็ต้องเป็น BB ให้ได้อย่าปล่อยให้ความไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะมันจะไม่ทีนะมันจะเป็นสร้างอุปนิสัยอย่างหนึ่งนะเหมือนเฮียวัตเคยบอกว่าถ้าเราปล่อยความที่ว่าไม่ได้บ่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นนิสัย มากขึ้นมากขึ้นมันจะกลายเป็นอีกติดขึ้นมาในใจมันก็ความสำเร็จมันจะยากไปด้วยนะคะขอให้ไม่มีอันนี้นะคะขอบคุณทุกหัวใจเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือว่าสิ่งที่พุทธาชวนให้ตัดสินใจสำเร็จแล้วนะแล้วเราต้องทำอะไรบ้างลงมือทำงานที่จำเป็นนะคะ มันคือ basic work นั่นเองนะคะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำจริงแค่ไหนหรือว่าเราจะไปสร้างธุรกิจนี้กับ downline ได้จริงจังในครบ loop นี้หรือเปล่านะคะภูริตาจะมาให้ข้อมูลในมุมที่เราทำนะคะอย่างแรกเลยคือ list name นะคะ ข้อนี้ภูริตาเขียนเลยว่ามันเป็นความสำคัญนะคะเป็นความสำคัญในการเขียนรายชื่อ นะทำไมถึงคิดว่าเป็นความสำคัญรู้ไหมคะเพราะว่าเกิดจากภูริตาเองวันนี้ใครมีชื่ออยู่ในหัวบ้างคะ มีชื่ออยู่ในหัวมีชื่ออยู่ในใจมีชื่ออยู่ในเบอร์โทรศัพท์มีชื่ออยู่ในที่ต่างๆแต่เรายังไม่เคยถูกเขียนมันออกมานะคะยังไม่เคยจดออกมาเลยว่ามีใครบ้างที่เราต้องการทำธุรกิจถูกไหม ดังนั้นวันนี้ เวลาเราทำงานเราอยากทำงานง่ายหรือทำงานยาก นะหลายๆคนก็อยากจะง่ายนะคะ งานง่ายของเราคือเมื่อไหร่ที่เราเขียนรายชื่อออกมาเรา list รายชื่อออกมาเป็นขั้นเป็นตอนนะชื่ออาชีพนะคะ การงานอายุนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดการทำงานที่ค่อนข้างง่าย พิตาให้ไอเดียอย่างนี้ค่ะมันจะมีการเขียนรายชื่อกับผู้คนเนี่ยมันจะมีอยู่2กลุ่มใครเคยเป็นบ้างคะกลุ่มที่ยอมขี้เขียนชื่อง่ายๆ กับ กลุ่มที่ไม่ยอมเขียนชื่อ เลยใช้เวลาในการที่จะเขียนออกมาสักชื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากใช่ไหมส่วนมากเราจะเจอ2กลุ่มนี้ไหมคะ บอกปุ๊บเขียนปั๊บใช่ไหมอีกกลุ่มนึงบอกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเขียนนะคะเพราะอะไรนะคะมาฟังกันนะคะภูริตาเองกลุ่มแรกที่ภูริตาจริงๆภูริตาเจอ2อย่างนะคะแต่อย่างที่เขียนง่ายๆเนี่ยภูริตาจะใช้เทคนิคอย่างนี้ค่ะคือว่าจะถามค่ะว่าถ้าวันนี้นะถ้าพี่เนี่ยทำซื้อธุรกิจซื้อของได้ถูกลง นะซื้อสินค้าได้ถูกอะนะคะ แล้วได้เงินปันผลคืนกลับมาด้วยเนี่ย คิดว่ามีคนอยากซื้อไหม ซื้อของถูกแล้วได้เงินคืนกลับด้วยคิดว่ามีคนอยากซื้อไหมคะ อยาก ถามอีกค่ะเยอะไหมคะ ทุกคนไหมคะที่ซื้อของถูกได้เงินคืน ทุกคนก็ตอบว่ามีและเยอะ เขียนเลยค่ะกลุ่มนี้นะคะเขาก็เขียนออกมาง่ายๆเลยนะเพราะทุกคนมีค่าใช้จ่ายในบ้านอยู่แล้วการเขียนรายชื่อของกลุ่มครูวิตากลุ่มนี้ก็เขียนรายชื่อออกมาง่ายมาก นะคะก็เขียนได้80ชื่อ100ชื่อง่ายๆแต่กลุ่มที่2ค่ะพูดเหมือนกันเลย แต่ไม่ยอมเขียน นะ เพราะอะไรรู้ไหมสาเหตุที่เขาไม่ยอมเขียนง่าย ๆ เลย คือเขายังไม่มั่นใจ นะคะ ยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อ ในแอมเวย์ยังไม่เชื่อในระบบ ยังไม่มั่นใจว่าการที่เราเขียนชื่อออกไปแล้วมันจะทำให้เขารู้สึก ไป รบกวนคนที่เราไปเขียนชื่อ ดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะทำให้เขา ไม่กล้าเขียนเนี่ย ให้เพิ่มความมั่นใจก็คือการทำไมคะ ให้เขาฟังข้อมูลเพิ่มขึ้น <coughs> ให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเนาะการให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมีอยู่หลายวิธีเนาะหลายวิธีก็คือวิธีแรกส่งข้อมูลในการฟังไฟล์เสียงก่อน นะคะไฟล์เสียงของเราในการให้ข้อมูลในการเขียนรายชื่อเนี่ยมีค่อนข้างหลายหลายไฟล์เลยนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือการที่เราให้ข้อมูลส่วนตัวคือชวนเขาทำแล้วทำให้เขาดู นะคะพาคนที่ไม่กล้าเขียนรายชื่อ มาดูคนที่เริ่มต้นแล้วเขายอมเขียนรายชื่อทำให้เขาดู อันนี้ก็ทำให้เขารู้สึกเริ่มต้นกับเราง่ายขึ้นนะคะคือไอเดียการ list name นะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ invite นะคะ การนัดหมายอย่างถูกต้อง การนัดหมายก็คือการเชิญชวน นะคะเชิญชวนให้เขาเข้ามา ทำอะไรคะดูแผนธุรกิจ อันนี้นะคะสำหรับวิตาเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยว่ามันเป็น เรื่องที่ถูกต้องมันง่ายที่จะทำแล้วง่ายที่ไม่ทำด้วย เพราะว่าในส่วนตัวเองเนี่ยหลาย ๆ คนถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ๆ เลยนะคะ ในการที่เราจะเชิญชวนใครสักคนหนึ่งให้มาทำธุรกิจที่เห็นว่าดีนะคะ นั่นเป็นสคริปต์ที่เราคิดเอง แต่วันนี้เรากำลังเลือกใช้ระบบ Network 21 แล้วเนี่ยคุณตาอยากจะบอกว่าการนัดหมายอย่างถูกต้องเนี่ยควรใช้สคริปต์ค่ะ สคริปต์ที่เรามีอยู่เนี่ยมีหลาย ๆ สคริปต์เลยนะคะ ลองปรึกษาของ upline กับ upline ของเราหรือโค้ชของเรานะคะว่าสคริปต์ที่เหมาะสมนะคะกับกลุ่มนักศึกษาเราจะชวนยังไงนะคะสคริปต์การเชิญกับนักธุรกิจชวนแบบไหนนะคะสคริปต์กับแม่บ้านนะคะชวนแบบไหน ดังนั้นการนัดหมายหรือสคริปต์เนี่ยมีเอาไว้ให้ทำตามนะคะไม่ใช่ไปลองโดยเป็นสคริปต์ของเรานะคะวิทาเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้สคริปต์ของเราปุ๊บ หวังเนี่ยแต่หนีเรานะคะหนีเราไม่รับสายเรานะคะ คิดว่าการที่เราจะโทรไปหาเขาในครั้งต่อไปบางทีไม่ได้คุยธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะเจอเราอีกเลยทั้งๆที่เราอาจจะชวนแค่มาทานข้าวด้วยเนี่ยเกิดความเสียหายไหมความเสียหายเนาะดังนั้นเนี่ยการอินไว้ที่ถูกต้องก็คือการใช้สคริปต์นะคะ และดีที่สุดเลยในการเริ่มต้นควรจะโทรกับ upline ก่อนนะคะ มาโทรกับทีมก่อนนี่ดีมากๆนะคะ ใช้ทีมช่วยนะคะอ่ะอันที่สามนะคะ business model ก็คือการคุยธุรกิจอย่างมืออาชีพ นะคะวันนี้เนาะ <coughs> ธุรกิจแอมเวย์ดีไหมคะแผนธุรกิจแอมเวย์ดีใช่ไหมคะ นะระบบ Network 21 ก็ดีใช่ไหมคะแต่การที่เราจะคุยแผนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพอย่างมืออาชีพเนี่ยภูริตาอยากจะเล่าอย่างนี้ค่ะว่า เวลาเราทำงานเนี่ย เราต้องมีข้อมูลที่มากพอก่อนเนาะการที่มีข้อมูลที่มากพอก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะเล่าแผนธุรกิจเนี่ย เขาเรียกว่า ผู้มุ่งหวัง 5G นะคะเคยฟังคุณพี่ภูลพูดนะคะว่า prospect อะ prospect 5G นะคือยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะมันไม่ใช่ที่ว่าเขาจะไม่รู้ทันเราหรือเรา จะพูดออกไปแล้วเขาไม่รู้เรื่องเนาะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วิตาเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะไปเล่าแผนเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย ศึกษาเรื่องรายได้แผนรายได้เนี่ยให้ชัดเจนนะให้ตอบให้ได้นะคะคุยให้ได้ถึงรายได้ถึงผลลัพธ์พูดถึงความสวยงามของแอมเวย์ให้ถูกต้องนะคะพูดถึงระบบ Network 21 ที่จะสามารถช่วยให้เขาได้ดังนั้นการเขียนแผนธุรกิจโดยไปทำงานกับ upline ในปัจจุบันนี้ภูริตาบอกเลยนะจากเมื่อก่อนนะ10จะเจอ2คนนะแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ที่ภูริตาทำมาแล้วเราศึกษามาแบบชัดเจนและมั่นใจในรายได้มั่นใจในแผนมั่นใจในระบบแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้2คนเจอ1คนแล้วนะคะ นี่เราเรียบง่ายแบบนั้นเลยนะลองตัดสินใจที่สำเร็จนะคะคุณได้อย่างนี้นะคะค่ะอ่ะอันต่อไปนะคะคือการ follow up การติดตามผลอย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมต้องมีประสิทธิภาพด้วย <laughs> ก็เพราะว่ามันจะต้องได้ผลใช่ไหมไม่มีประสิทธิภาพก็คือว่ามันก็ล้มเหลวใช่ไหมการติดตามผลอย่างมีประสิทธิภาพเขาบอกมาเลยว่าให้ควรติดตามผลภายใน 48 ชั่วโมง นะคะก็คือ2วันนั่นเองหลังจากที่ เราเขียนแผนการตลาดเนาะการติดตามผลมีหลายๆอย่างนะคะมันคล้ายๆกับการสร้างสายสัมพันธ์ไปในตัวนะคะวันนี้ภูริตาจะพูดถึงการติดตามผลง่ายๆในเรื่องของหลังจากการเขียนแผนก่อนนะคะหลังจากการเขียนแผนแล้วเนี่ยถ้า prospect เราเนี่ยนะคะ ตัดสินใจสมัครแล้วตัดสินใจที่จะเป็น ABO กับเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะติดตามผลของเขา กับการที่จะทำให้เขาเริ่มต้นไปต่อก็คือการที่เราจะทำให้เขารู้ว่าหลังจากที่เขาสมัครแล้วเนี่ยเขาควรจะเริ่มต้นอย่างไรบ้าง นะคะเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะที่ว่าเขาต้องมาเขียนรายชื่อทำ แสดงแผนหรือทำอย่างรวดเร็วนะคะดีที่สุดคือเราต้องให้เขาฟังไฟล์เสียงในระบบของเราก่อนให้เขาเกิดความมั่นใจที่มากขึ้นนะคะหรือเราติดตามผลแล้วเขาตัดสินใจไม่เป็น ABO กับเรานะคะเป็น Member หรือเป็น Member แล้วเราก็ควรจะตัดสินใจว่าเราควรจะให้เขาเริ่มต้นใช้สินค้าอะไรบ้างนะคะสินค้าใน Amway ของเราเนี่ยก็มีทุกหมวดเช่นเดียวกันนะคะมีทั้งของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัวเนาะสุขภาพความงามเทรนเรา มาทันสมัยตลอดนะคะ สุดท้ายนะคะคือการ copy duplication ก็คืออะไรคะเลียนแบบและทำซ้ำค่ะทำวนไปเลยนะคะตั้งแต่ข้อ1นะคะข้อตั้งแต่ list name invite business model แล้วก็ follow up นะคะเราทำวนไปกับคนใหม่ๆ และตัวเราเองนะคะเราก็สามารถทำวนไปได้นะคะ สุดท้ายนะคะพุทธาก็บอกเลยว่า เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจสำเร็จนะคะ เป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเป็น อยากจะไปอัมสเตอร์ดัมอยากจะเป็นแพลทินัมอยากจะเป็น BB ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายสไลด์สุดท้ายสิ่งที่พุทธาอยากจะบอกก็คือว่าหลาย ๆ คนนะคะ หลาย ๆ คนบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจหรือไม่กล้าชวนคนหรือไม่อยากทำอ่ะ สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกเลยว่า ที่ใครกลัวว่าจะเสียเพื่อนนะคะโอ้โหวันนี้นะพี่ตาบอกว่าเพื่อนเราเยอะมากเลย พี่น้องรังเกียจไม่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าญาติพี่น้องหนีหายเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราจะได้ Family นะคะ Big Family เพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นด้วยนะ แล้วก็ภูริตาเองก็ขอบคุณพี่ตู่กับเฮียวัดมาก ๆ เลยนะคะ เป็นทีมที่เป็นต้นแบบ ของเราเลยนะคะ ว่าทำให้เรามีความมั่นใจที่สร้างทีมที่เป็นทีมที่น่ารักนะคะ เป็นคนดี คนดีที่ทำงานด้วยกัน ใครอยากได้ทีมดีๆ แบบนี้ไหมคะ คนดีที่ทำดีต่อกันนะ ไม่ใช่ทำดีต่อหน้า ลับหลังอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราไม่ชอบเนาะวิตาถึงอยากจะบอกว่าความสำคัญของทีมเนี่ยสำคัญมากคือทำดีต่อหน้าและลับหลังเราต้องดีด้วย ยิ่งดีให้มากขึ้นนะคะ วันนี้คุณวิตาเองก็ อยากบอกทุกคนค่ะ ตัดสินใจสำเร็จนะคะ ให้สำเร็จจริง ๆ นะคะ และคุณตาก็เองมีเป้าหมายเช่นเดียวกัน ก็ตัดสินใจสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้ว
ว้าว